สถิติโลกของคนที่อยู่บนมอเตอร์ไซค์ได้นานที่สุดคือ 41 วัน 17 ชั่วโมง นำทีมโดยคุณฮาพาคาชริชิ และนี่คือคำถามของเอ๋ยค่ะ เขากินข้าวยังไง เขาอาบน้ำยังไง เขานอนยังไง ทำไมถึงมีคนส่งข้อความบอกรักมาหาเอ๋ยใน inbox เขาเข้าห้องน้ำยังไง และที่สำคัญที่สุด เขาทำไปเพื่ออะไร วันนี้เอ๋ยจะมาหาคำตอบให้ทุกคนเองค่ะ ว่าการอยู่บนมอเตอร์ไซค์นาน 24 ชั่วโมงนั้น มันทำได้จริงไหม โดยโจทย์ของเอ๋ยมีอยู่ว่าจะต้องมีส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายสัมผัสอยู่บนมอเตอร์ไซค์ตลอดเวลา แต่ว่าคุณฮาพาคาชริชิเขาก็ไม่ได้ทำคนเดียวนะคะ วันนี้เนี่ยเอ๋ยก็เลยมีทีมของเอ๋ยมาด้วย นั่นก็คือน้องเน็ตนั่นเอง สวัสดีน้องเน็ต
สวัสดี
งั้นเรามาเริ่มกันเลย plan ในวันนี้จะขอเริ่มจากการไปหาอะไรอร่อยๆกินก่อน โดยร้านที่เอ๋ยมากินนั้นนะคะ บอกเลยว่ามีตำนานกว่า 6,000 ปี ซึ่งนั่นก็คือร้านปอเปี๊ยะสดตลาดวัดแขกนั่นเองนะคะ พี่คะหนูจอดกินข้าวตรงนี้เลยได้ไหมคะ งั้นเดี๋ยวหนูเอาปอเปี๊ยะสดไม่ถั่วงอก1กล่องค่ะ นี่คือพี่ต๋องเจ้าของร้านปอเปี๊ยะสดตลาดวัดแขก ผู้ซึ่งตำนานเนี่ยได้เล่าขานไว้ว่า พี่ต๋องเนี่ยต้องตื่นตั้งแต่ตี 2เพื่อเตรียมวัตถุดิบทุกวัน โอ้แล้วนะคะแม่ อันนี้ค่ะจ้าขอบคุณค่ะ เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวแผนต่อไปของเรานะคะ ก็คือจะไปขี่รถเล่นๆรอบเมืองเก่านั่นเองนะคะเผื่อได้คอนเทนต์ลงโซเชียลมีเดียของเอ๋ยนะคะ วันนี้นะคะถ้าเอ๋ยอัพรูปลงโซเชียลมีเดียนะคะ แล้วมียอดไลค์ครบ 1,000 ไลค์ในเช้าวันพรุ่งนี้นะ บอกเลยเดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ เอ๋ยเนี่ยจะมาร้องเพลงเสียงนกกรงหัวจุกวันลิกให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ เย้ ผ่านไปแล้ว 4 ชั่วโมงบนมอเตอร์ไซค์ของเอ๋ย ถึงตรงนี้ทุกคนคงสงสัยอยู่แน่ๆ ว่าเอ๋ยเนี่ยจะเข้าห้องน้ำยังไง เดี๋ยวแผนต่อไปค่ะ เราจะไปยึดไอเทมลับที่จะมาคอยช่วยเหลือเราในวันนี้กัน และการที่เราจะได้ไอเทมลับนั้น เราต้องไปตีตัวบอสที่อาศัยอยู่ในนี้ดีแคทลอนบางใหญ่ ไอเทมลับนี้สำคัญต่อการมีชีวิตรอดของเอ๋ยในวันนี้มาก และน้องเน็ตจะเป็นผู้ช่วยให้เอ๋ยตีบอสในวันนี้ได้ค่ะ แต่ก่อนอื่นเรามาแนะนำน้องเน็ตกันก่อนค่ะ น้องเน็ตแบบเน็ตตะข่ายค่ะ เป็นนักศึกษาจบใหม่ และน้องก็เป็นทีมตัดต่อของช่องเอ๋ย และเรากำลังปั้นน้องเน็ตให้สามารถทำตามความฝันที่จะเป็นเจ้าของ production house วันนี้เราก็เลยจะเริ่มฝึกน้องเน็ตให้ออกกอง และออกกล้องเป็นครั้งแรก น้องเน็ตเนี่ยเป็นคนที่เจ๋งมากๆเลยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ ส่งกำลังใจให้น้องเน็ตใต้คอมเมนต์นี้เลยว่า
น้องเนสสู้ๆ
น้องเน็ตสู้ หนักด้วย แต่กลับเข้ามาที่เรื่องของเรา ทุกคนคงสงสัยใช่ไหมคะ ว่าไอเทมนี้คืออะไร นี่เลยค่ะ เต็นท์เปลี่ยนเสื้อผ้า เดี๋ยวขอไปหามุมลับกลางเต็นท์ก่อนนะคะ เอ้า เราจะฉี่ใส่อะไรอะ นี่เลยค่ะ ที่ฉี่พกพาของผู้หญิงนั่นเอง เที่ยงแล้ว หิวอีกแล้วค่ะทุกคน drive thru ละกันจะได้ไม่ต้องลงจากมอเตอร์ไซค์
ระหว่างรออาหารนะคะ บอกเลยว่าหน้ามืดตามัวค่ะ สั่งอะไรไม่รู้เป็นราคา100 บาท สวัสดีค่ะ พี่จะเปรียบหนูหน่อยเอ้ยอ่ะ <laughs>
แต่ในช่วงบ่ายค่ะ เดี๋ยวเอ๋ยเนี่ยจะไปหาอะไรทำฆ่าเวลากันสักหน่อย แต่ก่อนที่เราจะไปเอ๋ยมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะขอร้องทุกคนค่ะ เรื่องมันมีอยู่ว่า เอ๋ยได้ไปดูคลิปพี่เบนซ์ไกจินทริปที่เขาไปกับพี่ปาล์มช่องอลอง และพี่ปารวี แล้วการได้เจอพี่เบนซ์ตัวเป็นๆก็ถือว่าเป็นความฝันของเอ๋ยเลยค่ะ และยิ่งถ้าเอ๋ยเนี่ยได้ไป feature ในช่องของพี่เบนซ์ไกจิน จะถือว่าเป็นเรื่องที่สุดยอดเลย แต่การที่เอ๋ยจะได้ไปอยู่ใน EP ของไกจินทริปนั้น ก็คือการที่เอ๋ยจะต้องมียอด sub เยอะๆมากพอที่พี่เขาจะสนใจ
เพราะฉะนั้นฝากทุกคนกด sub ให้เอ๋ยกันด้วยนะคะ เอาล่ะ กลับไปที่วิดีโอกัน
ตอนนี้นะคะเราว่างมากๆเลยในช่วงบ่ายก็กะว่าจะหาอะไรทำซะหน่อยนะ มีคำกล่าวขานไว้ว่าวิธีการฆ่าเวลาบนมอเตอร์ไซค์ที่ดีที่สุด นั่นก็คือการขี่มอเตอร์ไซค์เล่นนั่นเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอ๋ยจะ แต่เอ๋ยเล่นเท่าไหร่ก็แพ้ตลอดเลย มันมีวิธีเดียวเท่านั้นแหละที่เราจะชนะ โอ้ เน็ตไปนู่นเลย <laughs> ทำไมไม่อ่อนให้หน่อยวะ เล่นเกมก็แพ้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่เล่นละ เดี๋ยวอีกสิ่งหนึ่งที่เอ๋ยนักทำเป็นประจำนะคะ ก็คือการสร้างกล้ามเนื้อ ก็คือการออกกำลังกายนั่นเอง ไปเอาของ และวิธีการออกกำลังกายกับมอเตอร์ไซค์ของเอ๋ยวันนี้ก็ง่ายมากค่ะทุกคน เอ๋ยแค่จะเข็นรถวนไปวนมาเพื่อออกกำลังกายและฝึกกล้ามเนื้อเป็นเวลา 1 ชั่วโมง ออกกำลังกายเสร็จแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเอ๋ยจะไปอาบน้ำเพราะว่าตอนนี้เหงื่อออกเหนียวตัวมากๆเลยนะคะ สงสัยละสิว่าเอ๋ยจะอาบน้ำบนมอไซค์ยังไง แล้ววันนี้เอ๋ยก็ได้พบคำตอบแล้วค่ะ ว่าคุณทาพาคาชริชิเขาอาบน้ำบนมอเตอร์ไซค์ยังไง ไหนๆก็จะอาบน้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาล้างมอเตอร์ไซค์ไปด้วยเลยป่ะเน็ตลุย แหน่คิดไม่ดีกันหรือเปล่า ทดสอบศีลธรรมกันหน่อย เมื่อกี้สายยางเสียอะไร คอมเมนต์มาข้างใต้เลยนะคะ ผ่านไปแล้ว 12 ชั่วโมง ตอนนี้ก็ครึ่งทางแล้วนะคะ เหลือ 12 ชั่วโมงนั่นเอง เดี๋ยวต้องมารอดูกันว่าเราจะนอนกันยังไงบนมอไซค์ แต่ว่าตอนนี้ร่างเหลวเปลวมากเลยค่ะทุกคน เอาจริงเอ๋ยก็ยังไม่แน่ใจเลยค่ะว่าจะนอนยังไงและฝนจะตกไหม แต่เอ๋ยก็ได้คำตอบค่ะว่าจะผูกเปลนอน ทุกคนคะ ตอนนี้ก็ได้ที่นอนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ร่างกายก็ไม่ไหวแล้วปวดหลังมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอพักผ่อนก่อนเนาะ แต่ว่าเย็นขนาดนี้ก็ยังไม่นอนหรอกค่ะ ไปแล้วนะ จับให้หน่อย จริงเหรอ มันอย่างนี้เลยเหรอ โอเค ได้
ถึงตอนนี้ทุกคนทางบ้านคงคิดแล้วนะว่ามันทำได้จริงๆหรอ กับการอยู่บนมอเตอร์ไซค์ 24 ชั่วโมง ร่างกายคนเราจะไหวจริงๆหรอ เอ๋ยอยากจะแชร์เลยค่ะว่ามันทั้งเมื่อย ทั้งเหนื่อย แต่ก็ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง ทั้งเรื่องของความอดทน และการที่เราสามารถเอาชนะใจตัวเองได้ แต่ถึงยังไง เอ๋ยก็ไม่อยากแนะนำให้ทุกคนทำตามเอ๋ยนะคะ และที่ขาดไม่ได้ ต้องขอบคุณน้องเน็ตที่อยู่กับเราจนถึงตอนนี้ด้วย
นกที่ตื่นเช้าคือนกที่ได้กินหนอน ส่วนหนอนที่รอดตายคือนกที่ตื่นสายอะไรอะ <laughs> Morning ค่ะทุกคนสรุปแล้วนะคะ เอ๋ยก็ไม่ได้นอนบนนี้นะคะ เพราะว่านอนไม่ได้จริงๆค่ะ 24 ชั่วโมงเอ๋ยบนมอไซค์ก็เลยไม่สำเร็จนะคะ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือยอดไลค์รูปของเราก็ไม่ถึง 1,000 เพราะฉะนั้นนะคะไม่เป็นไรค่ะ ถ้าหากว่าคลิปนี้นะคะ มียอดไลค์ครบ 1,000 เอ๋ยจะมาร้องเพลงเสียงนกกรงหัวจุกมันริกให้ฟังนะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน
เสียงโดกกุ้งหัวจุกมันริก จอกคลิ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 กจอกคลิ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 ก ขอบคุณค่ะทุกคนทำให้แล้วนะคะ